มาใครอยากจะดูอยากจะชม
ชุดเดิมไม่ได้รับชุดเดิมไม่ได้รับงานแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ผู้หญิงเหลือคณะเดียวนะ
ตอนนี้ผู้หญิงจะเหลือคณะเดียวคือประปานครหลวงนะคะ
เหลือทีมประปานครหลวง หรือว่าทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใครอยากจะชมก็ติดต่อได้ผ่านมาทางผมหรือว่าทางน้ำเปียกก็ได้
ขอบคุณนะสวัสดีค่ะคุณธนิต ขอบคุณนะที่ไลฟ์สดติดตาม
อ่าค่าน้ำมันอัดฉีดไม่เกี่ยวก็ว่ากันไปตามสภาพแต่ค่ำคืนนี้ผมบอกเลย
ว่าเสียงชัดเจนขอให้ไลฟ์ ทุกครั้งจากขอบคุณ โกศลบ้านไร่นะครับขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ
โอ้โห มอสไว้เอาไว้ตอนตอนแข่งมั่งไว้มอสไว้ อ่า หนึ่งนาทีนักกีฬาเตรียมตัว
เอฟซีเบอร์แปด
วอร์มไม่ที่ เอาไว้ชุ่มเอาไว้ชุ่ม
สวัสดีจากกิ๊ก
พับมาท่าเดียวนะมอสนะบอกไว้ก่อน
เบอร์แปดเอฟ
ไฟบ่วงยี่สิบห้า
ซี เบอร์แปดใครเบอร์แปด
กติกาสากล เอาละ
อ๋ออบตมันใช่ไหมคะ
ผมบอกเลยชุดนี้ สู้กันอยู่ที่ประมาณพันสองขึ้นเกือบเกือบพันสาม ใครแตะพันสามจบนะพี่น้อยนะพันสามต้องยอม บวงนี้พันสามต้องเลิกกัน เพราะเสียบหนึ่งท่านนี้พันสามเลิกเลย ถ้าพันสองเสร็จเบียด อ่า ถ้าไม่ขึ้นพันสองนี้พี่โก้วัดอินลูกปากเลยผมบอกนะมันต้องระยะนั้น แต้มสองคณะที่เหลือนี่นะ ใครยังไม่ทานข้าวเชิญนะครับด้านหลังกราบขอบพระคุณแม่ครัวผู้ชม อ่า เอาแล้วข้าวต้มมาแล้วนะครับข้าวต้มด้านหลังหอมมาจากไกลเลย ใครอยากจะทานข้าวต้มเชิญนะ อ่า หมอดีข้าวต้มมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้บัตรการกุศล
ไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อครับพี่น้องซื้อให้วัดนะครับไม่ใช่ว่าซื้อถวายพระนะเออพระก็ไม่อยากจะได้
เอาละ บังพร้อมยังบังพร้อมยัง เตรียมตัว
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เก้าร้อยเท่าไหร่นะออฟเมื่อกี้
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มหนองแขมเก้าห้า
ห้าสิบห้า ผมมองว่าน่าจะสบายสบาย เอาละเจ็ดขุนพลของศิษย์วัดคู ปรบมือครับโชคดีจงมีแก่ทีมศิษย์วัดคูคณะที่สองสิบคะแนนครับหมายเลขเจ็ดผมบอกแล้วชุดนี้อยากจะพลิกตาผู้ชมนะอ่า แล้วก็เพิ่งได้แชมป์งานแข่งขันที่วัดคูเป็นเจ้าภาพรับเงินมาตั้งสี่ห้าพันบาทนี่ เอาละเว้ยแต่น้อยมา วันนี้ต้องประกาศสักดาข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดมา ทำการแข่งขันกลางคืนกันมั้งสิบ แต่กับไปไหนหนึ่งเอาละมันแน่นไปหรือเปล่าเจ็ดคนบางน้อย เอาละเคาะไว้ ไหลช้าไว้ช้าไว้สิบห้าคะแนนเลขหมายเลขหกไม่ต้องยั้งนะเลขนะวันนี้เราเป็นคนละทีมกับหัวหน้าโก้แล้ว ไหล เบิ้ลได้เบิ้ลวันนี้ดูสิว่า ใครจะได้แชมป์ผู้ชม เอาละสิบห้าแต้มเตะไว้อย่าทำให้เสียชื่อไว้เลขไว้มองแล้วเรามีโอกาสไฟบ่วงยี่สิบห้า ไฟบ่วงมือมาไว้หมายเลขเจ็ดลูกละยี่สิบห้ายี่สิบห้าแบบนี้ได้เสียละ ห้าสิบแต้มไฟบ่วง ไปกับไปทศพล ศีรษะบังเล็กเอาละปตอมมัน คนละเก้าลูกสิบห้าคะแนนได้แต้มหนึ่งนาทีหกสิบห้าแล้วไปส่งในชื่อครับทีมพิโก้ ไหล เบิ้ลได้เบิ้ลรัวได้รัว เอาละขยับ ไปกับไปบังยา ไหล ชนเอาไว้หมดไว้อย่าหยุดอย่าหยุด เอาละช้าไหม ไปกลับมา สวยละไม่น่าเข้าไม่น่ารอดผู้ชม เออบางน้อย ไหลไปไปทำไปนำมากูจะแพ้ไอ้กี่กันนะบางน้อย ยังไปเล่นไปสิบห้าแต้ม กองทัพบกสุริยะ ได้แต้มไปเอาไว้แปดสิบคะแนน มหาบวกมือ เก้าสิบห้าแต้มขึ้นเร็วผู้ชม สองนาทีเก้าสิบห้าแต้มเบียด หมาบวงมือ แต่กลับไปบางแดง พับเพียบบวงสูสีผู้ชมชุดนี้นะ เวทนี้ไม่ต้องพูดนะ สองคะแนนนี้สูสีมากผมบอกเลยผู้ชมให้ผมถ่ายว่าใครได้แชมป์นี่ผมยังบอกไม่ได้เลย แต่เบียดนะเอาแต่ใครเตะพันสามนี่จบเลย พันสองยังยุ่งอยู่เอา ไปกับไปห้า ไหล โค้งเห็นไหมทุกท่าผู้ชมดี ไหลสิบห้าคะแนนผู้เล่นหมายเลขห้า สองนาทีเสร็จหลักร้อยละขยับไปทีละเล็กทีละน้อยไหลมา ไหลกลับไปเล็ก ลูกเดียวกลับไป แปรกลับไปเจ็ดพับเพียบบ่วงมือแม่สวยงามผู้ชม เอาละอบต ไหลโอ้โห ดักขึ้นไปอีกแม่ไว้มอสวันนี้เว้ยกลับมาคู่ครับลูกพี่ติดซาก สองเอาละอย่าหยุดอย่าหยุด ไหล ไปกลับนะ มันก็น่าเข้าผู้ชมนะเออดูดิเอา ไปกลับไปห้า แม่สวยงามผู้ชมแม่เฉียบขาดไม่เข้าแม่งก็เลยอยู่นั่นแหละไปกลับไปสี่ ดักหน้าเท้า ข้ามกลับนะโอ้โหแต่น้อยเราเตะทุกวันนะไอ้ชุดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ซ้อมเลยผมบอกให้มีกี่คนเดียวที่มันซ้อมอยู่ เอาละเจ็ดตั้ง ไหลสุริยะ ไหลบางมอส ไปกับไปสี่ไม่หยุดซะแล้วเว้ยเฮ้ย เอาละวะ เออไม่มานครปฐมที่ใดตัวจะยังไงไม่รู้นะไม่เคยขึ้นหลักพันนะพอเจ้าน้อยดักเข้าไปอีกวันนี้กูว่าเบอร์เบอร์เอาอีกแล้วติดกันแล้วหมายเลขสามใจแต้ม ยาวไปยาวไป ร้อยยี่สิบเบิ้ล เบิ้ลมาเบิ้ลมาติดจากบางแดงสิบแปดสี่ ไฟเปล่าแต่กูนี่น่าดูก็จะสวยงามเอาละตั้ง ไปกับไปบางน้อย ไปเอาละ สิบจะสิบคะแนนเข้าน้ำเงินหมายเลขสามสี่นาทีเศษร้อยสามสิบมาเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆไม่รีบผู้ชมไม่รีบเอาละแปะตั้ง หัวหน้าไหล แปะกับไปประตอมัน เร็วเร็วเร็วไว้ไหลใบเดียว ลูกนี้ต้องเลิกแล้วไว้เล็กเว้ย แปะหก แปะห้าสิบคะแนนหมายเลขห้า สี่นาทีนิดนิดร้อยสี่สิบแต้ม นาทีละสามใบ สี่สามสิบสองไหลอีกสิบห้าแต้มไปยาวไปยาวไป ไอ้เก้าห้าห้าไม่น่ารอด ไหล ไปมา ดีครับอบตมัน ดักหน้าเท้าไว้ ไฟเข้ามีเหมือนกันเอาแล้วเว้ย สูสีผมบอกแล้วมีโอกาสโค้งหลัง
ตอนนี้ทำคะแนนไม่ได้ร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะคะ
แต่กลับมา ไฟบวง ยี่สิบห้าโอ้โห ไฟบวงไปสี่คนแล้วจะน้อยไม่ได้แชมป์ก็ไม่รู้ว่าไงนะ มีทั้งบังมีทั้งมอสเนี่ยยี่สิบห้า ได้แต้ม ไอ้โต๊ดบังยาบังเลกบังมอส ไฟบวงมือลูกเดียว แปดเจ็ด ไหลสุริยา ชนได้ชนไป เก้าห้าห้า ไล่ให้ทันแปกับไปเล็ก ไหล ปับเพียบวงมือ ไฟบวงเนี่ยไหมผู้ชมลูกละยี่สิบห้าโค้งหลังยี่สิบเบอร์บอกเริ่มจะเล่นของแพงแล้ววะยี่สิบแต้มหกนาทีผ่านสองร้อยหกรอบไหลเต็มเล่นท่าอื่นต่อไป ไปหนึ่งท่าไปหนึ่งท่าเอานะ รางวัลแตกต่างกันไปนะอบตมันนะอย่าบวยอย่างเดียวบวยก็ค่ารถพันหนึ่งแน่ๆ เอาละสิบคะแนนหมายเลขหนึ่ง ผมยังมองว่าสูสีผู้ชมมีโอกาสมันเบียดนะเบียดนะโดม เอาละตั้ง เร็วเร็ว เลขครึ่งเวลาตั้งแปดร้อยไว้เลขครึ่งเวลาแปดร้อย นี่โค้งหลังยี่สิบ ไหล สิบห้าคะแนนหมายเลขห้า จ่าสิบเอกทศพลรักชาติไหลเต็ม เล่นท่าอื่นแล้วไว้ตอนไว้ไฟบวง นี่ก็กองทัพบกวันนี้ไหลสิบห้า สิทธิ์อบต อบตสองคนวันนี้ ทัพบกสามคน เอาละตั้ง โค้งในเด็กเก้าห้าห้า เอาละโค้งหลัง แต่กลับไปสุริยะ หมดเอาไว้หมดไว้ไฟบ่วงใบหนึ่งเจ็ดนาทีผ่าน ไฟบ่วง พับเพียบบ่วงมือแม่ชนเยอะไว้ชุดนี้หมาบ่วงสิบห้า ไฟ ชนโอ้โหดูเดี๋ยวเอามันน่าจะเป็นแต้มของหลังยี่สิบครั้งที่สองมาไว้เหล็กไว้ ยาวไปยาวไปเหล็กเบิ้ลไป ฟ้า ปักแม่ ไกลนะไกลนะเกินเวลาสักแปดร้อยสนุกผมบอกให้โก้ก็โก้เถอะวะ เออบางสิบคะแนนเก็บให้หมดแต่นี่เจ็ดคนนี่คนละสามลูกนะบางยานะเนี่ยอีกสิบ ไปกับไปเจ็ดไฟเปล่าทะลุทะลวงสิบห้าแต้ม เอาละสูสีนะผู้ชมนะ ดักขึ้นไปอีกไฟเปล่าไฟค่อยโค้งช้าไว้ช้าไว้ ไปกับไปสุริยะ ดีไว้มอสใบเดียว สวยละ ไหล ไม่สองแปดห้า บางน้อย เอาละเคาะนะ สี่ครับใกล้เคียงใกล้เคียงเลยอึ๊บ มีสามคืนนะตะก้อผู้ชมวันนี้คืนแรกสิบคะแนนครับหมายเลขหกตะก้องานคืนที่สี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประเภทขอผู้ชมขอบ้านเรานี่นะ บางแก้วมิตรบ้านใหม่ แล้วก็ศิษย์ปู่แพรสามคณะรอบชิงชนะเลิศวันที่สิบห้าประเภทชุดใหญ่ประเภทกอไก่ สโมสรราชนาวีหรือว่าเคหมูหยองหนึ่งคณะศิษย์วราพรรวมมาเป็นกองทัพบกนี่หนึ่งคณะ แล้วก็บริษัทลิ่มทองวัฒนชัยรวมกับทหารอากาศมาอีกหนึ่งคณะเป็นสามทีมมาสู้กันวันที่สิบห้าประเภทกอไก่ ไหลกับไปสุริยะ ไฟลงมือเต็มครั้งสุดท้ายเก้านาทีผ่าน เก้านาทีสามร้อยยังพี่หน่อยสามร้อยเศษแล้ว สามสองศูนย์ไหลก็ไปสิบห้า ครึ่งเวลาแปดร้อยนะบังนะไม่งั้นหนีไม่ออกผมมองแล้วโอ้โหดูตะโก้ตามไปมันเลยเห็นโอ้โหสิบห้า ได้แต้มเอาไว้เต็ม เอา ไม่วัดครูก็โก้วัดอินนี่แหละใครจะแชมป์ดูกันเอา ติดอะดี ไปกับไปในโต๊ะ พับเพียบปวงสิบห้าคะแนนลูกหนักไว้เหล็กไว้ สามหกห้า ดักหน้าเท้าโค้ง ไปกลับมาโค้งหลังยี่สิบ อีกลูกเดียว โอ้วัดนี้หมาเมื่อวิ่งกันไฟหมดเว้ยอ่า เอาละ ขึ้นกุฏิไปละดักขึ้นนะโค้งยี่สิบโค้งหลังดี เอาไว้เหล็กใบเดียว ไฟบวงยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะคุณบรรจบ
แหมลูกหนักๆทั้งนั้นเลยครับสิบคะแนนครั้งที่สอง
ขุนทองแก้วขอบคุณที่ไลค์ให้ชมขอบคุณค่ะ
เต็มพอเต็มฐานโทษ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ
หัวเต็ม สามแปดห้า ของหลังในเล็กลูกเดียว
สวัสดีคุณวีระมัธยมนะคะ
สี่ตั้ง ไฟเปล่าโอ้โหมอดไว้ สามแปดห้า สิบนาทีผ่าน โอ้โหแซง เทศบาลห้วยภูไปประมาณแปดลูก เมื่อกี้สิบนาทีสามร้อยแต้มชุดนี้กดก็ไปสามแปดห้าเป็นต่อประมาณแปดลูกแล้ว เอาละตั้ง ไฟเปล่า เอาละเช้ามาสิบคะแนนครับหมายเลขหนึ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่า ไวสิครับหัวหน้าเก็บให้ทัน เออเก็บให้ทัน ไฟบวงโอ้โหแต่แดงเข้าแต่น้อยไม่ได้เก็บอะไอ้เหล็กมือโคตรไหวเลยดักไว้หมาบวงมือสิบห้าคะแนนบางยา สิบเอ็ดนาทีผ่าน สี่ หนึ่งศูนย์ สิบห้า โอ้โหสิบเอ็ดรอบโอ้โหดูชุดนี้คุณผู้ชมมันต้องพันสามสถานเดียวผมบอกให้ นะบังนะพันสาม หมอสิบห้าเอาละขยับ โค้งยี่สิบ ดีโอ้โห ข้ามกันไปไปต่อ เร็วเร็วใกล้เคียงนะ ยังมีโอกาสเก้าห้าห้านี่สบายสบายสิบคะแนนไหลสิบห้าหมายเลขหนึ่งแม่นผู้ชมไม่ต้องล้วงเตะเข้าอย่างเดียวสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนสี่จับ วัดคูจากจังหวัดสมุทรสงครามผู้ชมอ่ามาดูตะกร้อจังหวัดพี่จังหวัดน้องกันไหมไฟกลับมา ดักหน้าเท้าไว้ ไปกับไปเล็กเก็บให้หมดเก็บให้หมดเร็วเร็ว สี่ร้อยยี่สิบห้า สิบสองนาทีผ่านหมาบวงมือ ไฟเปล่า หมาบวงสิบห้าโอ้โหหลุดออกมาอีกได้ได้ได้ เร็วเร็ว โอ้ต้องแปดร้อยสถานเดียวไว้เลยไว้ อึ๊บ
สวัสดีคุณหนุ่มหนุ่มนพพรนะคะ
ติดอะ เอาละเจ็ดตั้ง ไปเรื่อยๆสิบห้าคะแนนก็ได้หมายเลขสี่ใครจะแชมป์ใครจะแชมป์ลดหลั่นกันไปนะรางวัลนะบางนะไม่เท่ากัน
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้ สี่ร้อยสี่สิบคะแนนแล้วนะคะ
เตะให้เยอะที่สุด เพื่อเป็นแชมป์ไฟเปล่าสิบห้าหมายเลขสี่ เอาไว้สี่ร้อยห้าสิบห้าอีกห้าลูกขึ้นห้าร้อยแล้วครับ ไป เอาละโต๊ดนะ ยาวไปยาวไปขยับ ไฟบวงมือข้างบวงเอาไว้เหล็กไว้ใหญ่รอดไว้เหล็กไว้ ไฟบวงยี่สิบห้า แต่กลับมา ดักหน้าเท้าไว้ สี่จับ แม่งบางน้อยบางแดงบาง บางมันสามคนนี่นะถ้าได้คนละเก้าลูกนะเหล็กผมเปิดแชมป์เลยเว้ยคนละเก้าลูกเออเอา โค้งยี่สิบสี่จับอบจ โค้ งเนียน เรียบร้อยศีรษะบางน้อย ศีรษะอบจ เอาละใบเดียว เร็วเร็ว สิบสามนาทีครึ่งหยุดหยุดไปหน่อยหยุดไปหน่อย ศีรษะ เอาละตั้ง แต่ มันน่าจะแชมป์ไว้ตอนวันแม่ดูสิเอา โอ้โหดูสิสูสีนะ เอาละโค้งหลัง โค้งยี่สิบไฟบวงยี่สิบห้าเอาไว้เหล็กลูกใหญ่ๆไปก่อนเล็กเออลูกเล็กเดี๋ยวไว้ดักเล่นเอาเอา นี่ยี่สิบห้า แปกลับไป
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
ไป เปล่า
อันนี้เป็นตะกร้อคณะที่สองนะคะ
ลูกเล็กให้คนอื่นเล่น
เมื่อกี้ที่ทำการแข่งขันจบไปแล้วนะคะ
ลูกใหญ่เรามันต้องเอาก่อน
เป็น
ปับเพียบเปล่า
เทศบาลห้วยภูนะคะทำคะแนนไปได้
แปกลับไปเจ็ด
เก้าร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะคะ
ดักหน้าเท้า ไหล
อันอันนี้ที่ทำการแข่งขันอยู่คือทีมสุดสิทธิ์
แม่มอสก็ชนเยอะไว้มอสไว้ เออดูทีเอา
สิทธิ์วัดคูจากแม่กลองนะคะสมุทรสงครามค่ะ
สองใบ สิบ เร็วเร็ว
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้สี่ร้อยสิบสี่นาที
สิบสี่นาทีเสร็จเสร็จ
สี่ร้อยแปดสิบนะคะ
สี่ร้อยแปดสิบผมนี้หลักการกุศลมีทั้งน้ำมันมีทั้งไข่
เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยทีม ซิโก้วัดอินนะคะ
มีทั้งข้าวฟรีด้วยวันพรุ่งนี้มากันเลยนะครับบอกกันต่อไปด้วย อ่า มอดบอยหัวไหล่มันนานแท้บอยน้องละ ดักขึ้นมา โค้งเหล็กก็ชนเนี่ยมาปัญหาของชุดนี้มันอยู่ที่ชนนี่แหละ ยิ่งชนยิ่งเลิกผู้ชม
สวัสดีครับ
ไปกลับมา
คุณชึกชึก
สิบคะแนนหมายเลขหก
เอฟ ซีพี่โต๊ดครับโอเคครับ
ครั้งที่ หนึ่ง สี่เก้าศูนย์
สบายสบายสไตล์เรานะคะ
สิบห้านาทีผ่าน
สวัสดีคุณโจจนสำเร็จนะคะ
สิบห้ารอบ สี่เก้า แปด เอาเลขจะเอาเข้าก็เอาไปเลยไว้เลขไว้ ลูกเดียวหลักห้าลูกเดียว ไฟบวง โขงหลังยี่สิบโอ้โหดูผู้ชมจะวัดจะเวียนอยู่นั่นแหละแป้ เอาเราไฟบวง ศีรษะอีกสิบฟ้า อบจ ยังไงวะเอ้าไหลอึ๊บโอ้โหชนแล้วชนอีกสิบห้ารอบเศษยงแล้วครับยงแล้วครับ เก้าร้อยห้าสิบห้าไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่เยอะนะ
สวัสดีคุณทัศนัยนะคะ ธีระพงษ์พิทักษ์
สิบคะแนนเบอร์ห้า เข้าไปหนึ่งใบ คณะต่อไปเตรียมตัว ใครจะได้แชมป์ระหว่างสมุทรสงครามนครปฐมแล้วก็กรุงเทพโขงหลังเต็ม ลูกเดียวลูกเดียว แปรกลับมา เอาละข้างบวง ไหลกลับไปสิบห้า โอ้โหชนอีกโขง โอ้โห สบายละบวงไม่หยุดที่เลยผู้ชมห้าร้อยแต้ม ไฟบวงยี่สิบห้าโอ้เล่นไปได้ห้า มาได้เรื่อยสิบหกรอบ ห้าสองห้า สี่ลูก
ทำบุญสองร้อยแจกซองเอาลอตเต้อรี่
ไฟบวกมือ มาแล ว เร็วเร็ว
ลอตเตอรี่
ยังไงมันก็ต้องยืนหนึ่งไว้ก่อนละ
หนึ่งเราสั่งพุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิ
ไฟบวง ไหล
สังฆังปฏิทิหลวงพ่อกำไรปฏิทิ
สิบห้าคะแนนหมายเลขเจ็ด มอสลุยเลยไว้มอสไว้
องค์ท้วน
มันอยู่ที่เรานี่แหละ
รางวัลที่หนึ่งเป็นของผมแล้วว่าอย่างนี้เลย
ห้าร้อยสี่สิบ ไหล ดีสิบห้าคะแนน
อ้าวนี่
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเริ่มเบิ้ลเริ่มรัวแบบนี้ได้สี่
ถูกทุกปีแต่ยังไม่มีรางวัลไม่แน่นะปีนี้อาจจะมีรางวัล
อีกไปมอส ไหล บัก ไปกับไปสี่
ท่านที่
ไฟเปล่า
ทำ หลวงพ่อ
โค้ง
ลอตเตอรี่นี่
เอาละหนึ่งตั้ง
มาอย่างดีแล้วนะ
ศีรษะบางน้อย
เรื่องนี้อย่าคิดว่าแพง
เอาหน่อยเอาหน่อย
นะอย่าคิดว่าแพงเราทำบุญเพื่อสร้างกุฏิพระกันนะ
ขออีกสองลูก ไฟบวงยี่สิบห้า เอาละตั้ง
ขอเชิญขอ
โค้งยี่สิบ
ชอบคิว
ไปกลับมา
นะชอบคิว
เร็วเร็วขออีกสักสามสี่ลูกสิบเจ็ดนาที
เติม
ตองห้า
ลง เยอะนะปัญหาเยอะ
สิบคะแน นผู้เล่นหมายเลขสาม
พ่อกำไร
ได้แต้ม
วันนี้นะทำทั้งวัน
เอาละไว้เอาละไว้
นะ
เอาละไว้
มีแต่ปัญหาโค้งที่คนอื่น
เบิ้ลแบบนี้ได้เสีย ลูกเสิร์ฟอย่างเดียวพี่น้อย
ลงมา
เชื่อผมอย่าไปโต้นานเนี่ยโต้นานเสียเวลา
ทุ่มครึ่งกลัวญาติโยม
แต่ เร็วเร็วไก่ละห้าเจ็ดห้า
ก็ต้องลงมา
ยังพอได้
ให้ญาติโยมได้ยินผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้หลวงพ่อเติม
ไฟเปล่า สอง ไฟเปล่าสิบห้า
สองร้อย
ตีไฟต้นไว้
รับทำบุญสองร้อยเราก็แจกซองอังเปา
ไฟบวง ใส่นะเลดนะ สตาร์ทเยอะๆมีโอกาส
ลอตเตอรี่มีเล่นเยอะ
ไหลลูกเดียว
ประกันที่หนึ่งก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่า
ไฟบวง มาได้มาได้ สามลูก
คืนสุดท้ายรับรองว่าไม่มี
ขึ้นหลักหก เอาละโค้งหลัง
คืนสุดท้ายรับรองว่าไม่มี
ข้ามกลับมา โค้งไปกับไปห้า
เอาสาธุสาธุทำบุญศรัทธาใส่ขัน
ไฟบวง อึ๊บ ยังได้นะไว้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่าทำบุญสองร้อย
สิบ สองนะ
แจกซองอังเปา
สิบแปดนาทีทานโทษไฟเปล่าใช่ไหม
นี้นะ